ไอ้ เดี๋ยวเร็วๆมาเอา
แต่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 
อืม
โอ้ยอย่างนี้ต้องชิมต้องชิมชิมไหมล่ะ
ลองชิมดู ยัง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงมันต้องพิสูจน์ตัว อืมพิสูจน์ว่า หลับตาหลับตาพิสูจน์ว่าไอ้ท้ายถึงว่าของแต่ละอย่างมันเป็นยัง
ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยเนี่ย
อ่ามือปิดตาของจะได้ว่าตัวตัวห้ามห้ามปิดดีๆห้ามเดียวเบิ้งเด้อห้ามโกงห้ามโกงห้ามโกงไม่ต้องโกงเลยอืม
อืม
ของแท้เลยต่อไปท้ายถึงเด้อ ว่านี่เป็นอย่าง อ่ากินชิมคำแรกปึ๊บ กินยำเข้าไป จะทายมาว่าคืออะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโอ้แสดงว่าลิ้นปกติอยู่เอามาอีกตัวหนึ่ง อ่านี่นี่ อืม นี่อะไร
หอยแมงภู่
โอ้ แต่ว่าลิ้นยังใช้ได้อยู่เว้ย เออใช้ได้ใช้ได้ เอาไทยอีก อ่าปึ๊บ อันนี้อะไร
หมูยอ
โอ้เก่งว่ะโอเคปิดตาเปิดตาแล้ว มันเก่งมานี่ เออค่าถูก เก่งอีหลีพี่น้อง ไป
เอาปะ
กินแบบนี้แค่นี้แหละ ทำเนี่ย
ไป
อ่ะ